สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์ แล้วก็ธนู ยินดีต้อนรับสู่ Channel Bobbi's Tarot ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป bi weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังกันเนาะ ก็ตั้งแต่วันที่ 17 ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคมนะคะ สำหรับคนโสด ยังมีความเศร้าอยู่เต็มไปหมดเลย คุณยังไม่สามารถที่จะ move on จากสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้ ยังคิดถึงคนเก่าๆที่ได้ห่างกันไปแล้วเนาะ คุณพยายามที่จะหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขา ที่ทำให้ต้องเลิกกันหรือว่าต้องจบความสัมพันธ์ลง ในบางคนเนี่ยที่ยังไม่สามารถลืมได้ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาทุกอย่างมันเป็นไปได้ด้วยดีมากๆ จนทำให้คุณเนี่ยมีความหวังว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันน่าจะ แข็งแกร่งอะน่าจะอยู่ยืนไปไกลกันจนถึงขั้นแต่งงานเป็นครอบครัวกันได้ แต่อยู่ดีๆก็เจอกับความผิดหวังที่มันถาโถมเข้ามา ความรักมันจบลงโดยที่ตัวเราเองอะก็ไม่รู้ว่าทำอะไรผิด มันเลยกลายเป็นว่าช็อกรับมือไม่ทันนะคะ แต่อยากจะบอกคุณนะว่าตอนนี้กำลังจะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้ความสนใจคุณ คนคนนี้เขาสามารถเป็นชาวธาตุ เป็นได้ทุกลัคนาราศีทุกธาตุเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟได้หมดเลยนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถเข้ามาในชีวิตของคุณได้ ผ่านทางการทำงานร่วมกัน หรือว่าอาจจะมีคนแนะนำให้ได้รู้จักกันก็ได้ เป็นคนฉลาด มีวุฒิภาวะสูง สงบเยือกเย็น เต็มไปด้วยพลัง positive เป็นคนคิดก่อนทำ มักจะคิดว่าการกระทำของเขาอะจะไปมีผลกับคนอื่นหรือเปล่าอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่ใช้สมองในการนำทางชีวิต ไม่ใช่คนที่ emotional แต่ลึกๆแล้วอะคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างชอบเอาชนะนะ ชอบการแข่งขัน ชอบที่จะเป็นที่หนึ่งในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าความรัก ถ้าเขาอยากที่จะได้อะไร เขาก็พร้อมที่จะทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่อ่ะ มันมีโอกาสในการพัฒนาไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขาพยายามมากเลยนะ ที่จะพุชความสัมพันธ์ให้มันมีอะไรเพิ่มเติมกว่าที่เป็นอยู่ เขารู้ว่าตอนนี้คุณเองก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้เขาแบบเต็มร้อย มันยังมีอดีตที่ยังตามหลอกหลอนคุณอยู่ คุณยังมีความกลัว ยังมีความหวาดระแวง แต่คนคนนี้เขาก็ไม่คิดจะถอย ไม่ละความพยายามที่จะหาเรื่องเข้ามาคุย หรือว่าหาเรื่องมาเจอคุณบ่อยๆ ตัวของคุณซะอีกที่อาจจะเป็นฝ่ายที่รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมช่วงนี้ถึงได้เจอหรือว่าได้คุยกับเขาแบบไม่คาดคิดอยู่บ่อยๆ สิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนมากในความรู้สึกของคนคนนี้ก็คือ การที่เขาอะรู้สึกว่าเขาแตกต่างจากคนที่คุณเคยเจอมานะ เป็นคนละคนกันเลย อยากให้คุณลองให้โอกาสเขาในการเข้ามาทำความรู้จักกันก่อนที่จะตัดสินใจว่าเขาไม่ดีนะคะ เขาอะจะไม่รู้สึกเสียใจเลยอะถ้าได้เข้ามาทำความรู้จักเข้ามาคุยกัน แล้วสุดท้ายคุณบอกเขาบอกว่าคุณไม่ชอบเขานะ ไม่ชอบจากการได้ทำความรู้จักแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่ชอบก่อนที่จะได้ทำความรู้จักกันนะ เพราะอย่างน้อยอะคุณก็ได้ให้โอกาสเขาในการพิสูจน์ตัวเอง ยังให้โอกาสเขาในการที่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้น คำตอบของคุณหลังจากที่ให้โอกาสเขาในการเข้ามาในชีวิตแล้วอ่ะ มันคือสิ่งที่เขาเองก็พร้อมที่จะเคารพในการตัดสินใจของคุณ พร้อมที่จะรับฟังว่าโอเค ถ้าไม่ชอบเขาก็โอเคไม่ชอบอย่างเงี้ย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันรับได้มากกว่า แล้วรู้สึกว่าคนคนนี้ชอบคุณมากๆเลยนะ ตกหลุมรักคุณเข้าอย่างจังเลยอะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนในฝัน คนในแบบที่เขาต้องการที่จะได้มาเป็นคู่ชีวิต ในสายตาเขาคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ น่าเชื่อถือ ใจกว้าง คิดถึงคนอื่นก่อนเสมออะ เป็นคนที่มักจะแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองมีให้กับคนรอบข้าง ติดดิน ทำงานหนัก หนักเอาเบาสู้ คือคุณมีคุณสมบัติที่มันเก่งทั้งในเรื่องของนอกบ้านแล้วก็ในบ้านน่ะ เลยทำให้คนคนนี้เขาพร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้มาอยู่ในชีวิตของเขาอะนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมันมีความไม่เข้าใจกันเนาะ มีปัญหาเรื่องของการสื่อสารเกิดขึ้น ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากคุยกับคนรักเท่าไหร่ เพราะคุยกันยังไงก็คุยไม่รู้เรื่อง บางทีคุยกันก็เหมือนคุยกันคนละเรื่องไปเลยอะ มันไม่มีใครยอมที่จะลดอีโก้ของตัวเองลง ต่างฝ่ายต่างก็มองว่าฉันถูกเธอแหละที่ผิด ไม่มีการยอมรับฟังเรื่องราวอีกด้านของฝ่ายตรงข้ามเลย เป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาเพื่อให้ปัญหามันจบๆไปมากกว่าที่จะพยายามแก้ไขที่ต้นตอของปัญหาจริงๆ เรารู้สึกว่ามันอาจจะมีการทำลายความรู้สึกกันเกิดขึ้นนะ เป็นการทำลายความรู้สึกของอีกฝ่ายโดยที่ตัวของเราเองก็ไม่ได้ตั้งใจอะบางทีด้วยอารมณ์โกรธหงุดหงิดอะเนาะ เราอาจจะพูดจาประชดประชันเขา หรือว่าอาจจะมีการทำลายข้าวของอะไรอย่างเงี้ย แล้วพออารมณ์เย็นลงได้สติมากขึ้น เราเองก็อาจจะฉุกคิดขึ้นมาได้อะว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ เราทำเกินไปหรือเปล่านะ การพูดของเราอาจจะแรงไป หรือว่าเราไม่น่าไปทำลายข้าวของเลยอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับเรากลับต้องมานั่งเสียใจทีหลังกับสิ่งที่เราทำไป โดยเฉพาะถ้าสมมุติมันเป็นในเรื่องของคำพูดอะ คุณต้องไม่ลืมนะว่า บางทีอย่างเงี้ย คนพูดอะไม่จำหรอก แต่คนฟังอะเขาไม่เคยลืมเลยนะ ถึงแม้ว่าวันเนี้ยคุณอาจจะกลับไปขอโทษเขาในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณทำผิด และเขาเองก็อาจจะให้อภัยคุณ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอะทุกคำพูดที่มันพูดออกมาแล้วอะมันจะติดอยู่ในหัวใจอยู่ในสมองของคนคนนี้เขาตลอดไป มันไม่มีวันหรอกที่เขาจะลืมมันไปได้อะนะคะ โดยรวมแล้วอะสถานการณ์เรารู้สึกว่ามันจะดีขึ้นนะ ทุกอย่างมันเย็นขึ้นแล้ว อาจจะไม่ได้ราบรื่นมาก แต่อย่างน้อยคือมันจะดีกว่าที่ผ่านมา เราอยากให้คุณสองคนลองหาเวลามานั่งคุยกันให้มากกว่านี้นะ เพราะมันเหมือนคุณทั้งคู่มีมุมมองที่มันต่างกันมากๆเลยอะมองอนาคตไปกันคนละแบบ โดยเฉพาะในเรื่องลูก บางคนเนี่ยมันมีเหมือนกับปัญหาที่ไม่พร้อมอะไม่พร้อมที่จะมีลูก อาจจะด้วยเรื่องของอายุหน้าที่การงานหรือว่าสถานะทางการเงินที่เข้ามาบีบบังคับทำให้ไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบอะไรเพิ่มเติม กับอีกฝ่ายหนึ่งที่มันพร้อมมากๆอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุหน้าที่การงานหรือฐานะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้มันมีความสวนทางกันนะคะ มันไม่มีการสื่อสารกันอย่างชัดเจนที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายต่างก็เข้าใจปัญหาที่แต่ละคนก็เจออยู่อ่ะ มันเหมือนกับ แต่ละคนมองว่าปัญหาของฉันใหญ่ที่สุด แต่ไม่มีการที่พยายามคอมมูนิเคตกันว่า เอ้ย ปัญหา มันสามารถแก้ได้ตรงไหน หรือว่าไปเจอกันครึ่งทางได้ตรงไหนอ่ะ มันยังไม่มีตรงนี้เนาะ มันเลยทำให้กลายไปเป็นความขัดแย้ง ถึงเรื่องของอนาคตถึง ตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังเจออยู่อะนะคะ ส่วนคนที่มีลูกแล้วนะ สาเหตุของความขัดแย้งอะมักจะมาจากต่างคนต่างก็มีวิธีหรือว่ารูปแบบในการเลี้ยงดูลูกของตัวเอง เลยทำให้มันมีความขัดแย้งอยู่บ่อยๆ เพราะมันเหมือนมีความเชื่อมั่นในเวของตัวเองมากๆอะไม่อยากที่จะฟังคำเตือนของอีกฝ่าย หรือว่าไม่อยากที่จะฟังคำชี้แนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดว่าวิธีของตัวเองคือดีที่สุด แต่ว่าเราอยากให้คุณพยายามเข้ามาจูนกันให้มากกว่านี้นะ เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอะมันมีพื้นฐานมาจากความรักอยู่นะคะ และความรักมันยังอยู่ passion มันยังอยู่ เพียงแต่ว่าบางทีอย่างเงี้ย คุณสองคนมีอีโก้ที่มันสูงด้วยกันทั้งคู่ เลยทำให้ไม่ยอมฟังเสียงของอีกฝ่ายอะเลยเกิดเป็นปัญหาอยู่บ่อยๆ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมนะกันนะคะ ว่าไพ่เขาอยากจะบอกอะไรหรือเปล่า สำหรับคนโสดนะคะ ไพ่ใบแรกที่เราได้ Sacrifice ถ้าอยากที่จะมีความรักที่ดีบางทีตัวเราเองก็ต้องยอมที่จะเสียสละบ้างเนาะ เสียสละในที่นี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของเวลาที่เราเองก็ต้องให้คนที่เขาเข้ามาได้ทำความรู้จักเราอะไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาที่มีคนเข้ามาเราก็แบบไม่เอาฉันยุ่งอยู่นะ อย่าเข้ามายุ่งนะโอ๊ยปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ This could be the one ในคนที่กำลังมีคำถามว่าตกลงแล้ว คนที่เรานึกถึงอยู่เนี่ย คือคนที่ใช่ คนที่ถูกกำหนดมาให้เจอกับเราไหม ไพ่เข้ามา confirm ให้นะคะว่าคนคนนี้แหละที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณทั้งสองคนนะคะว่าอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อในทิศทางไหน ไม่ว่าจะเป็นการสานต่อหรือว่าจะเป็นการหยุดลงของความสัมพันธ์แล้วเป็นแค่เพื่อนหรือว่าเป็นแค่คนรู้จักกันไป Codependency มันมีความกลัวที่เข้ามาคั่นกลางความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้นะ คุณไม่ค่อยกล้าที่จะเดินหน้าต่อไปกับเขาอะเพราะว่ากลัวที่จะต้องผิดหวังอีกครั้งหนึ่ง เลยทำให้มันมีแค่ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ฝ่ายนู้นน่ะที่เขาพยายามอยู่คนเดียวเลยในการ push ความสัมพันธ์ Give your relationship a chance หลายๆคนน่ะ อย่างที่บอกไปยังมีความกลัวมากๆ จนทำให้ไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่ หรือว่าความรักครั้งใหม่ได้เข้ามามีอิทธิพลกับชีวิต เราอยากให้คุณลองเปิดใจดูเนาะ ลองให้โอกาสตัวเองในการทำความรู้จักคนดีๆ ไม่แน่นะว่าคนที่เรากำลังพยายามสร้างกำแพงกั้นเขาออกไปจากชีวิตอยู่ในตอนเนี้ย อาจจะเป็นคนที่ใช่ที่สุด อาจจะเป็นคนที่เกิดมาเพื่อเราทำให้เรามีความสุขที่สุดก็ได้อะนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ ไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ Healing เป็นช่วงเวลาที่คุณและคนรักจะได้มีเวลาในการฮีลรักษาใจตัวเอง ได้อยู่กับตัวเอง ได้ตั้งสติ มองเห็นปัญหาจากมุมมองที่มันกว้างกว่าเดิม เราได้มีโอกาสในการมองเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองด้วยอะ ไม่ใช่มองเห็นแค่ข้อผิดพลาดของคนอื่น Children มันมีปัญหาเรื่องของการมีลูกเข้ามาจริงๆด้วยอะนะคะ ปัญหาตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่เราอยากให้คุณทั้งคู่คุยกันให้เข้าใจคุยกันให้มันลงตัวเนาะ พยายามรับฟังความเห็นของอีกฝ่ายให้มากๆนะคะ อย่าคิดว่าความเห็นของเราดีที่สุด หรืออย่าคิดว่า สิ่งที่เราคิดอะมันต้องเป็นแบบ final อะ final decision นะคะ เราต้องรับฟังให้มากๆ บางทีอย่างเงี้ย เราเองอาจจะมองโลกอยู่ในมุมที่แบบมันเล็กมากๆ แต่สำหรับเราเราอาจจะมองว่ามันใหญ่ บางทีเราฟังความเห็นจากอีกฝ่ายนึงบ้างอะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า เออ ความจริงแล้วอันเนี้ยมันก็ดีเหมือนกันนะ เราไม่เคยคิดมาก่อน หรือว่าเราเองก็คิดไม่ถึงมาก่อน อย่างเงี้ยนะคะ Worth waiting for มันมีการรอคอยของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อยากจะให้สิ่งที่ตัวเองคาดหวังได้กลายมาเป็นความจริง บางคนอย่างที่บอกไปก็อาจจะเป็นในเรื่องของลูกที่อยากจะมีมากๆ แล้วก็รอคอยให้คนรักพร้อมอยู่ ไพ่เข้ามาบอกนะว่าการรอคอยของคุณเนี่ยมันจะกลับมาตอบแทนแบบคุ้มค่ามากๆ แต่มันจะกลับมาตอบแทนในวันที่คุณและคนรักอะพร้อมมากกว่านี้นะคะ อยากให้รออีกนิดนึง อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งรีบวิ่งเข้าไปกระโจนถึงสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะได้ Make the effort มันถึงเวลาแล้วอะที่คุณทั้งสองคนควรที่จะมีการคุยกันให้มากกว่านี้ ต้องมีการทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งสองคนมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อย่าลืมว่าถึงคุณจะรักกันมากแค่ไหน แต่ถ้าสมมติมันมีอะไรที่เข้ามาบั่นทอนอะที่ต้องทะเลาะกันทุกวัน หรือว่ามีความขัดแย้งกันทุกวัน ความรัก passion มันก็มีลดน้อยลงได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับคุณสองคนแล้วแหละว่าตอนนี้คุณยังอยากที่จะจับมือกันต่อไปไหม ถ้าคิดอยากที่จะจับมือกันต่อไป ก็ต้องทำอะไรแล้วล่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับครึ่งเดือนหลังนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันเต็ม 100% เนาะ อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังแบบมีสตินะคะ อย่าฟังแล้วเก็บไปเครียดจนไม่มีความสุขอะ ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe Channel Bobbi's Tarot ด้วย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ